สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ซื้อซื้อแม่หยังครับ
แม่แสงจ้า
แม่แสงนามสกุล
บาวาลีค่ะ
ปาวลี
จ้า
บ้าน
บ้านเมืองเก่าหมู่สิบสามค่ะ
บ้านเมืองเก่าหมู่สิบสามเนาะครับเนาะ
จ้า
เอ่อมื้อนี้ผมเอ่อพญสุนทรขัดชกรพ่อค้าซื้อนนท์ได้ลงมาเอ่อถ่ายทำสวนพริกแม่แสง
จ้า
บ้านเมืองเก่า
จ้า
นะครับ ที่จริงว่าสิมาตั้งแต่สามอาทิตย์พอดีเจฟานใสเราบอกว่าไปไปหน้าแม่แสงได้เราเอาไปปลูกกอนหมูว่าซั่น
จ้า ไปซื้อก้อนหมู่อันสูตรแรกน่ะ
นะครับ
มาฉีด
ฝาเขียวเร่งการเจริญเติบโต
จ้า
เออ
พอมาฉีดนะโอ้ยบ่ธรรมดา
ครับผม
จนมาอันผู้ใดเห็นก็ว่าอันใส่อันฮอร์โมนอีหยัง
อืมอืมอืม อืม
อันเจ้าใส่ฮอร์โมนอีหยังคือใบใบมันนี่ใหญ่
ครับ
พึ่งออกใบมันน่ะ
โอ้โหครับผม
โอ้จนว่าเป็นตาสะออนแท้จะว่าโอ้สิเป็นหมากบ่
อืมอืม ตอนนั้นเจ้าปลูกพริกมันขึ้นคืบหนึ่งบ่
คืบหนึ่งค่ะ
เลยเอามาฉีด
เอามาฉีดเลยแบบว่า แบบว่ามันปลูกแต่ต้นน้อยๆน่ะย่านย่านว่าโอ้ยสะดอกน้อยหลายย่านมันบ่ขึ้นซั่นเด้
เออเออเออ เออเออ อืมอืมเบิ่งเบิ่งท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ใต้ห่มม่วงนะครับให้เบิ่งเม็ดพริก
ค่ะ มาเบิ่งทางนี้
พริกกำลังขึ้นครับ
เพียพี่ทางเพียมันจังอันน่ะดกพ่ะ
อืมบานบานเขาจะเอาออกออกออกไปแดดจังหน่อย
จ้ะ
มันเป็นแฟลตโอ้โหครับ
จ้ะบัดนี้ใบพึ่ง
บานนี้เจ้าเจ้า
ขึ้น
อืมอ่ะว่าไป
เออใบพึ่งใบใหญ่ใบใหญ่แล้วก็ต้นมันก็อวบขึ้นอวบขึ้นเอ๊ะสิเฮ็ดจั่งใดเนาะบัดนี้คืออันต้นใหญ่แท้ซั่นดอกพออันประมาณจักอันอันศอกหนึ่งนี่ล่ะ
อือหือ เออเออเออ ครับ เออ
มันก็เริ่มแตกอันดอกน่ะเอ้ามันสิแตกดอกแล้วเด้อบัดนี้
โอ้ขนาดฉีดฝาเขียวนะ
จ้า
มันเริ่มเป็นบ่าวเป็นสาวแล้ว
บ่เป็นบ้าเป็นสาวแล้วบัดนี้
อืมอืมอืม
อันพอบ่ว่าสามมื้อเด้มันสิเห็นผลเลยเด้
อือหือ
มันเห็นผลแบบว่ามันต่างหน้าต่างตาโอ้
อือหือ
พอฉีดมื้อนี้มื้ออื่นมาเบิ่งเอ้าก็ขึ้นไวแท้มื้อฮื้อมาเบิ่งอู้ขึ้น ขึ้นไวๆเลยน่ะ ต้นมันน่ะ
เจ้าเจ้าฉีดยังมาเศร้าบ่
จ้า
หกโมงบ่เกินเก้าโมงเช้าเด้อ
จ้าแฮงมาแต่ตีห้าพุ่น
เพราะว่า พืชเออมาแต่เช้ายิ่งดี
จ้า
อากาศมันเย็นพืชมันเปิดปากใบกว้างที่สุด
จ้า
แล้วมันสิอ้าแล้วมันสิเอาไปกินเลยเจ้าฉีดยามมื้อเช้ายามมื้อแลงมันเขียว
จ้า จ้า
มันบ่ต้องผ่านคือปุ๋ยทางดิน
จ้า พอมัน
เปิดปุ๊บปากใบอ้าเอาไปกินปั๊บ
จ้ะ พออันอันพอมันสิเริ่มอันว่าอันอันอันเอาดอกมันออก
อืม
เบิ่งก่อนนะฉันออกไปหาอันอันอันฝ้าใสก่อนนะฉันออกไปเอาฝ้าอันอันฝาขาวมาฉีดก่อนนะ
ฝาขาว อืม เร่งผสมเกสร
จ้า เร่งผสมนี่พอเอามาฉีดบู๊ยดอก
ดอกบาน
ดอกอู้คันแม่นเจ้ามาทายตอนนั้น
อืมขอยมาแต่สามอาทิตย์นะ
เออ
สุดยอด
คันแม่นอัน
ผมจะมาเบิ่งดอกนั่นแหละ
เออคันแม่นเจ้ามา
แต่ทีนี้มามาทราบไปเนาะสามอาทิตย์เนาะ
จ้า จ้า
มาเห็นหน่วยแต่ว่าก็ภูมิใจนำ
บัดนี้
เบิ่งครับท่านผู้ชม
จ้าอันผู้ใดก็ว่า โอ้ว่าซั่นอันมามาดกแท้มาดกแท้เขาก็ว่าจ้ะ
อืม อืมอืมอืม นี่คืออะมิโนอันจัน
จ้ะอะมิโนอันจานฝาสีเขียวกับฝาสีขาว
ฝาสีเขียว ฝาสีขาวเอามาเล่งตอนสีออกดอก
จ้า
ครับ อ่ะยายเจ้าย่างไปเรื่อยๆก็ได้ ไปมองให้มีแดด
มันละสะอ่อนในเบิ่งเบิ่งพุ่นทางผีก็ได้เจ้า
โอ้โหครับ เบิ่งทางพี่ครับ
เออแม่นธรรมดาเด้จังว่า
ปีกายนี่พริกราคาดีบ่
ปีกายนี่พริกราคาดี แต่ว่าท่านได้มีอันอะมิโนเด้
เออ โอ้บ่ทันมีอะมิโนเจ้าก็ใช้ของ
จ้า ใส่ของ
ยี่ห้ออื่นอยู่ อืม
ใส่ของอีหยังฮื้อที่เพิ่นมาขายตามนี่ละว่าอันมันเป็นชุดละพันห้า
อืม อ๋อบ่เป็นหยังอืม
แต่ว่ามันก็ดกอยู่
ครับ
มันก็ได้อยู่
อืม
บ่แต่ว่าบ่ท่อนี่ติ
โอ้โธ่
บ่ท่ออันเอาอัน
อันจันทร์
อันอันอันจันทร์ที่มาฉีดน่ะจ้ะ
ฝาเขียว อ่า
มันบ่บ่ท่อนี่ติอันหมากมันน่ะ
เป็นจังบุญอยู่ครับ
จ้ะ
กับผมก็คัด อาจารย์มันเต็มทีเลย
น่ะ มันอยากเป็นจังซั่น
มัน
น่ะ
โอ้ มันเริ่มเป็นจังซี่แม่นบ่
มันเริ่มเป็นจังซี่
ปีกายเป็นบ่
ปีกายนี่เป็นอยู่กับอันหมากมันอยากแห้งน่ะปีกายนี่แต่ว่าใบมันร่นปีกายน่ะ
โอ้โอ้โอ้ เออปีกายได้ข่าวว่ามันมันมีมันมีโรคกับพริกอยู่
จ้ะมันใบมันร่น
อีกอย่างหนึ่งสวนเจ้ามันอยู่โล่งเนาะ
จ้ะ
เออสวนอยู่โล่งแต่ว่าการเจริญเติบโตนี่ กับดอกผลนี่ได้ดีมันเถาะ
ได้ดี ปีนี้ได้ดีกว่าปีกายนี่
อือหือ
ดีอันหันว่าอันสองเท่าพุ่นเด้อ
มันจะมันคันมันเป็นนั่นน่ะมันจะเป็นโรคของมันอีกชนิดหนึ่ง
จ้ะ
มุเจ้าจะต้องหายาอีกชนิดหนึ่ง
ไปปรึกษาไปปรึกษาอยู่ร้านอัน
แม่นบ่ เออเออเอออืม
นั่นแหละน่ะร้านเปิดใหม่น่ะ
ครับ
น่ะ ไปปรึกษานำเพิ่นแล้ว
สิริเจริญพันธุ์
จ้ะ
เออ
เพิ่นก็อันจัดยาให้อยู่
เออ ครับผม
อ่า
อยู่ในเครือเดียวกัน
จ้ะ
เพิ่นเอาสินค้ามา
เพิ่น เพิ่นก็ถามอยู่ว่าอันฉีดอีหยังแม่เอาอันหยังฉีดฮอร์โมนก็ว่าอันอันอะมิอันจันนี่ล่ะจันดอกอะมิโนอันจันนี่ล่ะ
ลงโฆษณานำ อืม อืม อืม
แม่ฉีดอันทั้งสองบ่สีทั้งสองนั่นแหละทั้งอันฝาเขียวฝาขาวจันดอก
อ่าบ้านนี้ ปีนี้กับปีกายนี่ผลผลิตออกต่างกันบ่แม่
ต่าง
แม่นบ่ครับ
ปีนี้นะมันสิต่างกว่าปีกายนี่หลาย
อือหือ
ต่างหลายเลยล่ะเพราะว่าอันปีกายนี่มันผัดบ่ดกปานนี้ติ
โอ้โห พี่น้องท่านผู้ชม มันบ่ดกว่าซั่นแล้วว่ะเบิ่ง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 หน่วย
อืม เบิ่งปีนี้นะมันนั่นดกหลาย
นะครับ ปีนี้เฮาระวังอย่างเดียวเพราะว่าปรากฏการณ์เอลนีโญ
จ้ะ
อากาศมันสิแห้ง
จ้ะ
อืม
เพราะว่าอันบ่ให้
ฟ้าวเร่งผลผลิต
เพราะอันเพราะบ่ให้น้ำขาดน่ะ
อืมอืมอืม
ต้องอันคันแห้งๆเนี่ยก็สูบใส่น้ำน่ะ
ครับผม
เพิ่นว่าอย่าให้ขาดน้ำเพิ่นก็ว่าจั่งซี้ก็เลยบ่ให้ขาดน้ำ
อืม เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งธงสวนเจ้ามันอยู่โล่ง
จ้ะ
ถ้ามันมีป่าไม้ปิดทั้งข้างจังซี้มันสิป้องกันโรคได้อีกทางหนึ่ง
อันแม่นเบิดแน่ป่าข้าวโพดก็เอาฉีดน่ะเบิ่งดูเขียวแท้
เออ โอ้ นั่นข้าวโพดเนาะ
เออข้าวโพดน่ะป้าปลูกข้าวโพดไว้กินน่ะฉีดน่ะ
ข้าวโพด นั่นก็ฉีดฝาเขียว
ฉีด ฝาเขียว
เอ่ออะมิโนอัญจันทร์ฝาสีเขียว
เอออะมิโนหมดน่ะฉีดน่ะ
ครับ
งามงามจังว่าอันฟ้าใสเอ้ยไปเบิ่งโลดจันดอก
อืม แต่ว่าเห็นฟ้าใสบอกว่า
โอ้
อั่นหัวหน้าไปถ่ายเด้อมัน ยายแสงเด้อเอาไปก่อนหมู่ว่าซั่นแล้วทั้งสองสองสูตรแล้วว่าซั่นอืม
จ้า <chuckles> ไปเอาก่อนหมู่ล่ะ เพราะว่าปลูกก่อนหมู่อยู่นี่น่ะ
ครับ
ปลูกก่อนเพิ่นน่ะเพิ่นมาปลูกทีหลัง
เอ่อทั้งทั้งคุมตะเวนออกพุ่นล่ะเราซี้มาพี้นะ
จ้ะ
เออ
น่ะ มันสิเป็นด่างด่างๆจั่งซี้น่ะ
โอ้มันจะเป็นด่างๆเนาะเนาะ
น่ะ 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 น่ะ
อันนี้คือโรคของมัน
น่ะ
อืมๆๆๆ
เพราะว่าบางทีเพิ่น เพิ่นก็ว่ามันเป็นเชื้อราก็ได้ เพิ่นว่าจั่งซี้น่ะ
โอ้ครับอืม
เพราะว่ายาอั่นต้องอั่นเอากันไว้เพิ่นว่า แต่ว่ามันบ่ค่อยหลายเป็นจั่งซั้นน่ะ
อืมๆ โอ้ครับผม
แต่ว่าเป็นปล่องจั่งซี้นั่น
อืม
อั่น หว่างแรกแรกน่ะ เก็บออกน่ะหลายอยู่
อืมๆๆปีกายเป็นบ่ครับ
โอ๊ย ปีกายนี่แฮ่งเป็น
เป็นหลาย
เป็น
บางสวนบ่ได้เลยว่าซั่นเขาเจ้าว่า
แบบ บ่บ่บ่ได้เลยน่ะได้
เออ
ได้พริก ได้เก็บชุดเดียวก็
ครับ
หายไปเลยน่ะ
ยายยายเจียนเลาว่าของเราบ่เป็น เพราะมันมีป่าไม้บัง
อาจสิแม่นเพราะว่าอั่น
โรคมันไปนำอากาศ หอบกันไปเลย
อาจสิแม่นอยู่น่ะเพราะว่าหม้องนี้ว่า
อืม ของเจ้าอยู่โล่ง
มันโล่งโพดก็เดะซั้นน่ะ
อืมคันเป็นไปได้ โอ้มันสิลงทุนหลายเนาะสแลมข้างเนาะ
<chuckles>
<laughs> บ่เป็นหยังดอก
โอ้ ลงทุน
ดีอยู่ดอก ดีอยู่ดอก
จ้ะ ลงทุนบ่แม่นน้อยแล้ว
อืม
<chuckles>
<laughs> เอาบาดนี้ถามแม่แสงว่าฝากให้พี่น้องทางบ้านเราได้มาใช้นำหน่อยครับ
โอ้ ก็ยังว่าอยากให้อันนั้น อั่น พี่น้องน่ะมาซื้ออันจันน่ะไปใช้นำกัน บักพริกน่ะ
อือๆ
ใช้สูตรหนึ่งน่ะเขียว
อือๆ
ใบใหญ่
อืม
ใบใหญ่ต้นก็ใหญ่
อื้อฮือ
สูตร สูตรหนึ่งน่ะพอ
ครับ
พอสุ พอมันเป็นผู้สาวผู้บ่าวมาแล้วน่ะ
อืมๆ
ก็ต้องอั่นเอาสูตรสองมาเร่ง เร่งดอก
เร่งดอก
เร่งดอกเร่งผล บัดนี้ โอ
เอ
๊
อๆๆ
ย ออกมาผลน่ะดกหลาย
ครับผมครับ
อ่า ดกหลายหลายน่ะ
แม่แสงรู้บ่ครับ เป็นหยังผมจึงแยกระหว่างเอ่อฝาเขียวเร่งการเจริญเติบโตแตกรากแตกยอดใบเขียวฟื้นฟูสภาพต้น คือผมอยากให้มันกินเพียวๆครับ
แม่น
ผมบ่เอาอย่างอื่นมาผสม
จ้ะ
เพราะเป็นบ่าวเป็นสาว ให้หมู่เจ้าฉีดฝาขาว
จ้า
เร่งผสมเกสร
จ้า
เปิดตาดอกขัวเหนียวขยายผลผลดก
จ้ะ
แล้วก็หยุดเขียวไว้ก่อน ถ้าเจ้าเก็บพริกไปชุดหนึ่งแล้ว
จ้ะ
เจ้าเอาฝาเขียวมาเร่ง
แต่เราต้องเก็บก่อนแม่นบ่
ฟื้นฟูต้น
ถ้า ถ้าบ่เก็บท่านได้ ท่านได้สิได้บ่สูตรหนึ่ง
เอ่อหมู่เจ้าต้องเก็บผลผลิตไปก่อน
อ๋อ
หมายความว่าคือคนออกลูกแล้ว
แม่น ๆๆจ้ะ
เออ เจ้าต้องบำรุงสุขภาพขึ้นมาน่ะ
จ้ะ ๆ ๆ ๆ
เขาบอกว่าให้เร่ง
จ้ะ
เอ่อเอ่อฟื้นฟูสภาพต้นหลังเก็บเกี่ยวผลผลิต
จ้า
ทางเกษตรเอ่อของของบริษัท
มัน มันก็เริ่มแล้วล่ะ
ผู้
มันก็เริ่ม อั่น แก่แล้วล่ะ
โอ้เริ่มแก่เนาะท่านเนาะ
จ้ะ มันเริ่มแก่แล้ว
เอา
ถ้าเก็บออก
ขอให้แม่แสงประสบผลสำเร็จ
จ้า
ค้าขายหรือว่าปลูกพริกปีนี้ก็ขอให้ได้เอ่อราคาดีๆเนาะแม่เนาะ
จ้า ขอบคุณค่ะ
เออ อ้าวจากแม่แสง
จ้ะ
แม่แสงบ้าน
บ้านเมืองเก่าจ้ะ
ตำบลบ้านยาง
จ้ะหมู่สิบสาม
อำเภอเกษตรสมบูรณ์
จ้า
จังหวัดชัยภูมิ
จ้า
เชื่อพี่น้องเฮาอยากโทรมาถาม
จ้า
สะดวกบอกเบอร์โทรบ่
เบอร์โทรต้องจำผู้นั้นจำได้
<laughs> เราจำบ่ได้ว่าเป็นหยัง
<chuckles> เออจำบ่ได้เบอร์โทร
เออเอา
อา
เอาเป็นว่าขอบคุณแม่แสงหลาย ๆ ครับผม
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับแม่ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ๆ ๆ